สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะคะพอกันนะคะสองสาวโซเซ
ทุเรียน วันนี้มาอยู่หลังหน้าบ้านค่ะในสวน
อยู่สวนค่ะ มื้อนี้ไปงานไทยของเต็มมาพี่น้องค่ะ พี่ได้ยังมา ทุเรียนหน่วยละ31ปอนด์พี่น้องค่ะ ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ
1,200 1,300อะ
1,200 1,300ปอนด์หนึ่งสี่ปอนด์หนึ่งสี่ปอนด์หนึ่ง43
แต่ก็อยากไงก็ต้องตัดสินใจซื้อ
บาท พี่น้องไล่เอารถที่ 31ปอนด์
อยากกินไง ได้กินสมใจแล้วเห็นไหมแต่ว่า
พาว่าเป็น
กัดฟันซื้อไม่เคยผ่านี่จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ผ่าเดี๋ยวก่อน
อยู่นั่งอยู่สวนพี่น้องเห็นไหมสวน
โอ้ยเราไม่มีถุงมือเหรอ
นั่งอยู่สวนหน้าบ้านนี่แหละ
นี่เราแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้บอก
หน้าแฟตว่ามันหน้าบ้านเห็นปะ
แบบนี้ใช่ไหม นี่
เบิ่งวิวงามๆเออนั่นแหละเอาลงไป
ใช่ไหม เคยทำแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวสิ
จะตะ
ลงไปถึงไหนล่ะ
นั่นแหละสูตรแล้วก็มาผ่าอีกร่องนึงลงไป เปิด YouTube ดูไหม
ร่องมันตรงไหนล่ะนี่ป่ะ
นี่แหละ
โอ้ยมันไม่มีถุงมือ
นี่ผ้ากับผ้าว่าเปลี่ยนนี่พี่น้องเอ้ยผ้ากันติดได้กินบ่มือนี้
ได้กินอยู่มั้ง
เสียบเข้าไปแล้วก็ค่อยเสียบเข้าไปจำแล้วค่อยงัด
บอแต่มันจะโดนเนื้อมันอะ
ไม่โดนมันเป็นร่องของมันอยู่
หรอ
เสียบลงเข้าไปเอ้า มีดจะหักใส่ตา
บ่เคยเนอะ
เสียบเข้าไปลึกๆแล้วก็กดลงทั้งสี่
โอ้ยมันโดนเนื้อมันแล้วเนี่ยมันบ่แม่นร่องมันได้นี่
มัน สร้างมัน
เมื่อกี้ไม่เห็นต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องกดลงเลย นะเห็นไหมล่ะบอกแล้วอะ
โอ้ย นั่นไงเธอก็แหมก็ไปตัดอันนี้มันก็ถูกร่องมันแล้ว
ก็ของหล่อนนั่นแหละไปตรงนั้นอะ ร่องฉันน่ะถูกที่สุดเมื่อกี้เห็นไหม เห็นมันอะ
พี่น้องเอ้ยจะได้กินบ่
เละแล้วนะดูสิ
กล่องตัน
เปิดมาเป็นแต่ผู้ใดก็ได้มาเฮ็ดให้กินแน่สู
ตั้งก่อน
โอ้ยมันไอ้นี่มากเลยอะ อยู่มือ
ว่ามันเละบ่ว้ายมันเละแล้ว อยากกินแบบมันๆนะพี่น้องค่ะมันสุก
คืนก็ไม่ได้
ปอกให้เสร็จก่อนเลย
เหรอ
เฮ้ย อย่ามาใส่เนื้อมัน
มันเจ็บน่ะเอาผ้าถุง บ่ได้อีก
นี่ผ้านี้
จับตรงนี้มาแล้วกันร่องมันอยู่ตรงไหนแล้วอีกร่องหนึ่งอ่ะ โอ้ยนี่ไงเจอแล้วบอสลองจะทำ ตอนแบบแรงผู้ชายเกินไปเห็นไหมได้แล้วเนี่ย เห็นนะ
โอ้ย
ให้สม
โอ้ยมันสุกโพดพี่น้องค่ะ
โอ้ย
หนึ่งบัวละ
มึงบัว
โอ้ยเลโอ31 บาทห้ากิน
เขาไม่ได้เรียกบัวเขาเรียกอะไร
ผู้
ภู
เมน
เอากินที่นี้ก่อนเผื่อเรากินไม่หมด
หมดฉันกินหมด
หรอ
ปาดทีเดียวเลยทำไมจะมาปาดหลายรอบล่ะ
ก็เผื่อเก็บไว้ไง
เก็บไว้ทำไมมันกินไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ก็เน่าแล้วเนี่ยต้องกินให้หมดวันนี้ ป้า31 ปอนด์เละหมดพี่น้องเอ้ยต้องเฮ็ดข้าวเหนียวอย่างไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนอย่างเดียวถ้าเละเองสิเนาะพี่น้อง
ถึงว่ามันเปิดถึงว่ามันปอกง่ายไงเพราะว่ามันเละ
กระดาษที่ถูกับอะไรมา
นี่ไงในกระเป๋า โอ้ยกระเด็น เราอย่ามาลิ้นแรงกับฉันต้องทุเรียนตบนะสมปอง โอ้แกะ
มาเด้อพี่น้องกินทุเรียน
ป๊าแกะไปแล้ว ดูที่นะโอ้มันเละเกินความจริง
เราจะเอาเปลือกมันไปทิ้งไหนอ่ะ
หืม
เอาเปลือกมันไปทิ้งไหนถึงจะไม่เหม็น
โอ้ยอันนี้เอา
ใส่ถุงดำไปทิ้ง
เดี๋ยวก็เอาวางให้มันสวยๆอันนี้ก็แค่แหกเลยฉีกทุเรียน
ไปทิ้งเลย โอ้พี่น้องเอ้ยมันสุกเราต้องเร่งๆสิต้องไปให้เป็นข้าวเหนียวเราทุเรียนเนาะพี่น้องครับ
โอ้ 1,200ค่ะมีกี่ยวงเนี่ย
มาบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเก็บเบ็ดลองให้
ได้กินละ
ลองอันน้อยมาให้อีเลียมชิม
โอ้ยมันไม่กินเลยอีเลียมมันได้กินมันไม่ก็ยังเบะปากใส่เราแล้ว
กิน บัว มันเมาแล้วมันชอบลองเนี่ย เอากรอบๆโอ้ยเอานี้
มาพี่น้อง
มา
มันไม่มีหรอกอันกรอบๆฉันเอาภูเล็ก
เดี๋ยวนี้ให้ลองให้
โอ้นี่เอาไว้ให้เรียม เดี๋ยวแต่
ลองให้ครั้งแรกในรอบปี
เละหมดแล้ว
มันหวานมากเลย แต่มันหวานอยู่
มัน หวาน
มันไม่กรอบนอกนุ่มในเนาะ มันเหลือแค่2 ลูกนะ
ในมันอื่นก็ในกระท้อนเลยนะพี่น้องเนาะ
ทำไมภูมันน้อยจังเลยอ่ะป้า30 ปอนด์
กลืนเหมือนเม็ดกระท้อนเลยเนาะพี่น้อง ไปงานไทยมาสุดบ้านเปลี่ยนพี่น้องค่ะ อันไหนอันนี้ของอีเลียมเหรอ
อันน้อยอ่ะ
อันนี้สิ
ได้กินแล้วเนาะ
ดูเรียน
ผู้บ่าวเดินผ่านกินทุเรียนไหมจ๊ะ
ดูทุเรียนได้แล้ว มาเร็วบักลาเฮ้ยเธอ
วันนี้มาฉีกทุเรียนชอบฉีกทุเรียนหรือเปล่า
เดินมาฉีดทุเรียนแล้วทุเรียนเด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียน15 16 เลยพี่น้องเอ้ย
มาฉีกทุเรียนป้าสิ
วัดหาคุกเหมือนกันแล้ว ถ้ากินแบบกำลังเป็นมันๆนะอร่อย
กินปีละครั้งก็พออยู่เมืองนอกกำแพง อยู่บ้านเราก็คง ลูกนี้ประมาณเท่าไหร่บ้านเรา200ได้200 300 500มั้ย ถึงพันไหมลูกบ้านเรา
อยากไปกินที่สวนน่ะ
แล้วก็ บ้านเราโลละ20มั้ย
ไม่รู้
ลูกนี้ก็ประมาณ2-3 โล โลละ20ลูกหนึ่งบ้านเราไม่เท่าไหร่หรอก มันเล็กเกินความจริงอ่ะ
มันกินไม่ได้แล้วมันเทียมันต้อง ถ้าพรุ่งนี้ก็กินไม่ได้แล้วเนี่ย แบบนี้ต้องไปทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียน
ไม่ชอบ เดี๋ยวก่อนเอาลูกมันไปต้มได้ไม่ใช่เหรอมันขนุนเม็ดขนุนต้ม
ไม่รู้ บ้านเหรอ
ใช่เหมือนเม็ดขนุนเลย
ใครบอก
ใช่ไหม จริง
เม็ดขนุนเม็ดทุเรียนนะ
ๆเหมือนเม็ดขนุนเลยอร่อย จริงๆ ก็ ตระกูลเดียวกันเนาะขนุนกับทุเรียนก็ตระกูลเดียวกัน มันเล็กเกินความจริงอ่ะ เสียดายมากเลยโอ๊ยโดนแขนอ่ะ มีความผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็
ก็ได้กิน
ดีใจที่ได้กิน
กินท่านฉันบ้า ฉันกินไปกี่ภูแล้วก็ไม่รู้ นับเม็ดเอาโลด สิกลืนทั้งเม็ดมันอาจารย์เขาหัวกินหลายสิกลืนเม็ดมันเดี๋ยวให้เขานับเม็ดบ่ได้
คนละคือเราตอนนี้บ้าง
เอาไปหมดสิ
เดี๋ยวก่อนจะเอาที่มันไม่ กรอบๆมันก็ไม่กรอบหรอก ไม่เอาหมดอ้วน น่ะเห็นไหม มันหยั่ว
มันเทีย หรือมันเละนั่นเองพี่น้องขา
มันแย่น่ะ จับแล้วก็ร่วง
คนตาก็ไม่ได้ถอด อ้าวทุเรียนผสมยาพี่น้องเอ้ย
เอามาไป มันเป็นพอละ
ของฉันเหรอ พูดสุดท้ายพี่น้องค่ะอันนี้ไว้ให้เลี่ยม
นางไม่กล้ากินหรอกนางกินเรากินคำหนึ่ง ใส่มัน
ได้แต่กินมันยังถามว่าอะไร
บอกกินมันขี้เลย จะได้อ่ะมันเละอ่ะ แต่มันหวานดีคันนี้เขาเรียกชิชนีหรือหมอนทอง
ไม่รู้
ก้านยาว หมอนทองเลยถ้าเอามาส่งมา
ไม่ค่อยถนัดเรื่องทุเรียน
เพราะก้านยาวแพงใช่ไหมเขาบอกก้านยาวนะสุดยอดทุเรียนบอก แล้วคนที่เขาซื้อลูกละแสนเขาซื้อไปได้ยังไงเนาะ
มีเหรอ
ทุเรียนเมืองนนท์ไง ลูกก็เป็นแสน
อ๋อที่ว่า ที่ว่า
ซื้อไว้
แพงขนาดนั้นเหรอ
เป็นแสนหรือหมื่นนะไม่รู้ประมาณนั้นแหละมันนั้นเห็นออกใน YouTube
มันอร่อยเกินกันเหรอยังไง
บอ ทุเรียนในเมืองอะ ต้นหนึ่งออกครับ ต้นหนึ่งจะออกแล้วก็ ไม่กี่ลูกน่ะ
ปีหนึ่งออก ปีออกไม่ค่อยออกลูกอย่างนี้แล้ว3 ปีออกลูกทีหนึ่ง
ปีทุกปีน่าจะว่า ต้นหนึ่งมันมีไม่กี่ลูกมันก็เลยขายแพงก็ไว้เป็นของฝากพวก ผู้หลักผู้ใหญ่
จะไปล้างหน้าแล้วพี่น้อง
พอซะก่อนให้นักเรียนมาแล้วค่อยเล่น นางไปเดินตรงไหนวะ
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ลองเบิ่ง
ให้เรียมลองค่ะพี่น้อง
ปิดเป็นจมูกให้ ไปนิดหน่อย อร่อยไหม It's not that bad.
เออ
เฮ้ยโทษ
มันกินไม่ได้ก็ไม่ต้องมากิน
อร่อย
โอเคค่ะพี่น้องค่ะสิไปแล้วค่ะ
แค่นี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไปพักผ่อน
That tastes the smell of oh.